มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะคะ เรื่องของการท่องเที่ยวที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะ ไปชมโนราโบราณสุดอลังการค่ะ ย้อนรอยโนราโบราณ สู่เวทีประวัติศาสตร์ สืบสานวัฒนธรรมไทย ในพิธีกรรมโนราโรงครู บูชาพระบรมธาตุค่ะ ระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ เชิญชวนชาวใต้ค่ะ ไปร่วมการสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ในพิธีกรรมโนราโรงครู บูชาพระบรมธาตุ ณ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ โดยกิจกรรมภายในงานก็จะมีทางพิธีกรรมโนราโรงครู บูชาพระบรมธาตุ สาม คืน สี่ วัน โดยราชครูโนราหรือว่าโนราใหญ่พร้อมคณะกว่า ห้าสิบ คน ซึ่งทุกท่านจะสามารถมาร่วมรำโนราออกพรานถวายหรือว่าแก้เหมยหรือว่าชาวใต้เรียกว่าแก้บนนั่นแหละค่ะ ถวายข้าวของให้ครูหมอตายายโนราได้ตามความศรัทธา ซึ่งการรำโนราถวายพระบรมธาตุการแสดงในชุดเครื่องแต่งกายโนราโบราณแบบครั้งนี้นะคะ เป็นแบบครั้งรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พิธีบวงสรวงสักการะและอุทิศกุศล แด่พระทนทกุมาร และพระเหมชาลาผู้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาสู่จังหวัดนครศรีธรรมราช และเนื่องในสัปดาห์วันมาฆบูชาภายในงานจึงได้มีการจัดขบวนแห่พิธีถวายพระคัมภีร์ภิกขุโอวาทปาติโมกข์งานเสวนาโนราการเผยแพร่ธรรมะ ผ่านการแสดงและพิธีกรรมรวมถึงการเทศมหาชาติ เวสสันดรชาดกฉบับโนรา และการชมการประชันมุตโต หรือการโต้กลอนสดประชันปฏิภาณไหวพริบ แล้วก็ยังมีการเสวนาโนราการเผยแพร่ธรรมะ ผ่านการแสดงแล้วก็พิธีกรรมนะคะ ก็ไปกันได้ค่ะ งานนี้จะจัดการระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ